คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดยเฟิร์มเซรั่มมีหนวดให้โลกจำ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ น้องตะวันทำมือโอเคละเพราะสายที่ 4 พร้อมละ คุณเต้พลังใจสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้คุณเต้มาเสียงนุ่มเหมือนเดิม
<chuckles>
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคุณเต้นะ ไปหลับมาหรือเปล่าเนี่ยรบกวนหน่อยนะ
ครับ <chuckles> ยังครับ กำลังฟังมันเหมือนกันทั้งหลายสาย
ยังใช่ไหม โอ้โห เป็นไงฮะ
<chuckles>
สายของคุณหนึ่งนุ่มมันจริงนะฮะเรื่องนี้
มัน
คุณเต้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณเต้ไหม
แน่นอนครับ
นี่งั้นวันนี้
<chuckles>
มาเสียงนุ่มแบบนี้ เรื่องนี้ต้องน่าติดตามแน่นอนคุณเต้พลังใจนะครับ มากับเรื่องห้องฆาตกรรมโอ้โหดูชื่อเรื่องคุณเต้พร้อมไหมคืนนี้
พร้อมครับผม
พร้อมแล้วก็
คือ
ลุยเลย
ก็จะเล่าแบบนี้ก่อนครับว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของน้องชายผม
ครับ
จะเกริ่นก่อนว่าน้องชายผมอะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่เห็นผีตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เกิดมาที่เขา
อืม
เห็นเขาเล่าให้ผมฟังตอนหลังอะว่าตั้งแต่เด็กเขามักจะเห็น คนผีเดินไปผ่านมาผ่านมาอะไรเนี้ยเห็นเป็นปกติของเขาเมื่อตอนเด็ก แล้วก็ที่มันชัดๆจริงๆอะสมัยก่อนน่ะน้องผมอะ ต้อง รับฝากเหมือนพ่อแม่ไม่ค่อยว่างอะก็เลยต้องฝากคนเลี้ยงทีนี้ ผมเกริ่นบอกว่าคือมันมีคนตายที่บ้านนั้นน่ะและคนตายนั้นน่ะเหมือนเขาเอ็นดูน้องมาก่อนน่ะ และ
อืม
เหมือนกับเขามาเล่นกับน้องอะ แล้วก็เล่นไปอะแล้วเขาเล่นกับใครก็เล่นกับคนคนเนี้ยเขาบอกเฮ้ยคนนี้ตายไปแล้วเล่นได้ไงน้องก็เลยเริ่มรู้ว่าเฮ้ย เป็นผีแล้วไม่ใช่คนแล้วแบบเนี้ยครับ
ครับ
อันนี้ผมเกริ่นฟังก่อนว่าน้องผมมันเป็นคนที่สัมผัสเรื่องเนี้ยมาโดยตลอด
ครับ
แต่เป็นคนกลัวผีมาก
อืม
เพราะมันเหมือนเจอจนกลัว
ย้อนแย้งเลยครับผม
เขาก็เลย เออมันเขาก็เลยชอบมาเล่าให้ผมฟังบ่อยในเรื่องต่างๆที่เขามักจะไปเจอ ซึ่งเรื่องในวันเนี้ย ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่น้องอะมาถ่ายทอดให้ผมฟัง ทีนี้ผมขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งว่าเวลาน้องอะเล่าให้ผมฟังอะ มันมีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งว่า เวลาน้องเล่าพอถึงจุดที่มันเป็นเรื่องของ วิญญาณเรื่องของผีอะผมอะมักจะเห็นเหมือนคล้ายๆภาพในหัวมันฉายแสงแล้วหน้าตา ผิวพรรณเป็นยังไง ผมเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมจะเห็นตามน้องได้เลย มันก็เป็นเรื่องแปลกธรรมดาคนอื่นจะไม่ชัดขนาดนี้มันอาจจะเป็น สายสัมพันธ์แบบพี่น้องมั้งไม่รู้ยังไงเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ครับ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 ผม
แปลกดี อ่ะโอเคเราเข้าเรื่องดีกว่า
ครับ
คือน้องผมเนี่ย ทำงานเขาทำงาน แบบ ฟรีแลนซ์ของเขาอะทำงานหลากหลายอย่าง ทีนี้มันมีวันหนึ่งที่เขารู้สึกเหนื่อย ก็เลยคุยกับแฟนเขาว่า เออทำงานเหนื่อยมากเลยอยากจะไปเที่ยวทะเลซะหน่อย อยากไปเที่ยวทะเล ก็เลยคิดว่า ถ้างั้น ไปแถวๆชะอำแล้วกันกำลังคิดอยู่ว่าจะไปที่ไหนดีก็เลย search หาในอินเทอร์เน็ตว่าเอ๊ะจะไปไหนดีจนแบบก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปไหน แต่ก็เป็นการที่แบบ ไปแบบไม่ ได้วางแผนอะคือจะไปวันพรุ่งนี้เลยแบบเนี้ย
ครับ
มันก็อาจจะหายากนิดหนึ่ง ทีนี้ระหว่างที่หากันในตอนนั้นนะ ก็มีสายหนึ่งโทรมาเป็นเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยมานานมากแล้ว ก็ถามน้องว่าเป็นไงบ้าง น้องบอกเออช่วงนี้งานหนักเลยว่าจะไปเที่ยว ทะเลหน่อย เพื่อนบอกเนี่ยเพิ่ง จะกลับมา จากนี่เลย ดีมากบรรยากาศดีทุกอย่าง ไปไหมล่ะที่เนี่ยเดี๋ยวส่ง location ให้
ครับ
น้องบอกเออก็ดีแล้วแล้วที่มันจะว่างไหมอะเพราะว่ามันเป็นวันแบบ เสาร์อาทิตย์อะ บอกเฮ้ยเช็คให้แล้วว่างมาเลย น้องก็เลยอ่ะโอเคกับแฟนลองเช็คดู ว่าราคามันเท่าไรบรรยากาศเป็นยังไง เท่าที่ดูอะ ดีทุกอย่างราคาก็ช่วงนี้มีโปรด้วยลดราคาเหลือ800-900จาก 1,000 ถึง 2,000ในแบบเนี้ย
ครับ
ก็เลยน่าสนใจแถมมีอ่างอาบน้ำมีห้องสวยงาม ตามตรงสเปคทุกอย่างเลย ก็เลยโอเค ตกลงพรุ่งนี้ไปกันเลยที่นี่ เตรียมตัวเรียบร้อยพอถึงวันพรุ่งนี้ก็เลยขับรถไปกันตาม GPS ที่เพื่อนส่งมา พอไปถึงที่พักแล้วอ่ะ น้องผมเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศที่พักอ่ะ ถามว่า คือถ้ามองจากคนภายนอกอะมันบรรยากาศดีมีร่มไม้ มีบรรยากาศมีทะเลติดชายหาดดีเกือบทุกอย่างเลย แต่ในใจน้องรู้สึกแบบมันมนๆอ่ะมันยังไงก็ไม่รู้แต่ว่า ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะเพราะว่าอยากจะไปพักผ่อน แล้วก็ดูว่าเอ้ยมันก็มีรถคันอื่นจอดอยู่นะมันก็ไม่ถึงขั้นจะไม่มีคน ก็เลยโอเคเข้าไปที่ล็อบบี้ นี่พอไปคุยล็อบบี้ก็แจ้งว่าโอเคห้องพักมีแต่ราคา 1,400 บาท น้องก็เอ๊ะ ไหนว่ามีโปรโมชั่นไง ก็ระหว่างต่อรองกันก็มีพนักงานอีกคนมาบอกว่า ไอ้ราคาโปรโมชั่นเนี่ย มันมีอยู่ห้องเหลือห้องเดียวเอาไหม เนี่ย890เลยมีทั้งอ่างอาบน้ำติด ริมหาดเลยหมายถึงว่าบรรยากาศห้องเห็นหาดทรายดีมากเลยเห็นทะเลเลย เอาไหมถ้าเอาต้องรอนิดนึงนะ น้องพูดด้วยความที่เฮ้ย ได้ลดด้วยแล้วก็ตรงสเปคทุกอย่างด้วย
ครับ
ก็เลยโอเคเดี๋ยวห้องสุดท้ายเอา รอได้ ก็เลยโอเคพนักงานก็เลยไปจัดเตรียม ทุกอย่างให้น้องก็รอ พอมาถึง ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็เลยขึ้นไปที่ห้องพักกัน ระหว่างที่ไปขึ้นที่ห้องพักกำลังจะเข้าห้องก็โอเคได้ห้อง703
ครับ
ได้เลข703ก็เลย เข้าห้องไปแต่ระหว่างที่เข้าเนี่ยเหมือนจะได้ยินเสียงห้องข้างๆ ก็เหมือนโอเคคงเป็นคนพักห้องข้างๆได้เสียงหัวเราะเฮฮามีความสุข ก็ไม่คิดอะไรก็ดีเนาะมีคนอยู่ห้องข้างๆด้วยจะได้ไม่เหงา
อืม
ก็เลยเข้าห้องไปด้วยความที่แบบได้พักผ่อนแล้วก็ตรวจดูห้องโอ้โหห้องสวยตรงตามที่ตัวเองต้องการทุกอย่าง ซึ่งอันเนี้ยแทบจะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรเลย ทีนี้ ระหว่างที่อยู่ในห้อง ก็มันมีอีกเรื่องนึงที่มันเกิดเสียงขึ้นมาอีกเป็นเสียงเหมือนคนกำลังที่จะ มีอะไรกันห้องข้างๆนั่นแหละ มันก็เลยหัวเราะกับเพื่อนหัวเราะกับแฟนว่า แหม ห้องมันก็ไม่ค่อยเก็บเสียงเลยเนาะอะไรเงี้ยก็คุยกันตลกตลกโปกฮากันไป
อืม ครับ ครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็อยู่กันไปจนถึง ตกเย็นก็ชวนกับแฟนว่า เราออกไปหาอะไรกินกันดีกว่าไปตลาด ถนนคนเดินอะไรกันดีกว่าอะไรแบบนี้ก็เลยว่าจะออกไปแล้วว่าจะไปซื้อบาสบอลด้วยว่าจะมาแช่อ่างให้สบายใจไปเลย ก็เลยออกไป ระหว่างออกไปเนี่ยออกจากห้องปุ๊บเปิดห้องมา ก็ได้ยินเสียงเหมือนแบบคนทะเลาะกันแบบรุนแรงมากทะเลาะกันเถียงกันอะไรเงี้ย ก็เอ๊ะเมื่อตอนที่เรามายังหัวเราะกันอยู่เลยทำไมทะเลาะกันแล้ว
ครับ
ก็เลย ไปดีกว่าไม่อยากยุ่งแล้วก็เราก็ให้เขาอยู่ส่วนเขาเราอยู่ส่วนเราไปก็แล้วกัน ก็เลยออกจากโรงแรมไปเพื่อจะ ไปซื้ออะไรกินไปซื้อของ ระหว่างที่ไปก็ทุกอย่างก็ปกติทุกอย่างจน กลับมาที่ห้อง ทีนี้ ได้บาสบอลมาแล้วกะจะแช่น้ำอุ่นกันก็โอเคเตรียมทุกอย่างให้พร้อมบรรยากาศพร้อมเพลงพร้อม น้องก็แช่น้ำอย่างสบายใจ น่าจะจิบไวน์ด้วยมั้งที่เขาเล่าให้ฟังก็แบบสบายใจมากเพราะว่ามันเหนื่อยมาตั้งหลากหลายอาทิตย์แล้วเขาก็ นอน ในอ่างนั่นเลย นี่สักพักระหว่างที่ กำลังแช่อ่างไปเรื่อยๆ เหมือนห่างตา น้องบอกเห็นเหมือนหางตาแล้ว มันจะเป็นเหมือนกำแพงที่มันเชื่อมต่อ กับเพดานอ่ะมันจะมีช่องคล้ายๆช่องระบายอากาศ
ครับ
น้องผมบอกว่ามันเหมือนเห็นเป็นเส้นผมตอนแรกก็นึกว่าอะไรนึกว่าเป็น ไอ้เส้นๆ แบบลอยๆอยู่ก็เลยไม่ใส่ใจอะไร แต่สักพักเนี่ย ไอ้ที่บอกเป็นเส้นๆเนี่ยมันเริ่มจะ ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนแบบคล้ายๆแบบค่อยๆหย่อนลงมา หย่อนลงมาหย่อนลงมาลงมาจนชัดเจนว่าเป็นเส้นผมสีดำอ่ะแบบยาวมาก
อืม
จนเกือบถึงตัวน้องแล้วอ่ะคือมันเห็นที่หางตา
ครับ
แล้วน้องก็เลยแบบตกใจเลยหันไปดูปุ๊บแล้วเส้นผมเหมือนฟึบขึ้นไปข้างบนที่เดิมแล้วก็หายไปเลย น้องด้วยความที่ที่นี่เริ่มไม่ใช่ละ หรือคิดไปเองก็เลยแบบเป็นความงุนงงว่าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ห้องนี้ มันก็ไม่น่ามีอะไรนะทำไมถึงเห็นอะไรแบบนี้ ก็ด้วยความสงสัยใจตัวเองก็เริ่มแป้วละ ก็เลยอ่ะเลิกอาบแล้วก็ ไปอยู่กับแฟนในห้อง แต่หน้าก็เริ่มแบบซีดๆแล้วว่า กะจะมาพักผ่อนมาเจออะไรอีกเนี่ยอะไรเงี้ย ทีนี้เขาก็เริ่มรู้สึกไม่ไหวแล้วก็เลยบอกแฟนว่า อยากกลับบ้านแล้วไม่อยากจะนอนที่นี่แล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เล่าให้แฟนฟังว่าเจออะไรเพราะกลัวว่าแฟนจะกลัว ทีนี้แฟนก็บอกว่าโอ้เสียตังค์มาแล้วเนี่ย ไหนๆก็มาแล้วก็พักคืนเดียวตื่นพรุ่งนี้ ค่อยกลับนะ ก็แบบ บิ้วหน่อยก็อ่ะอย่าไปคิดอะไรมากเลยอะไรเงี้ยก็ สรุปน้องก็โอเค มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง นอนแบบ ก็เลยตัดสินใจโอเค นอนก็นอน
ครับ
พอถึงระหว่างนอนน้องผมก็มันก็ยังคิดมากแหละก็พยายามข่มตาให้มันหลับ ก็หลับไป พอหลับไป มันเหมือนเป็นช่วงจังหวะน่าจะเป็นช่วงแบบดึกแล้วอะน่าจะช่วงตีสองตีสามมั้งโดยประมาณ
อืม
ที่น้องผมเล่าให้ฟังว่าใน ช่วงนั้นน่ะมันเป็นเหมือนช่วง สลึมสลืออะ แล้วมันกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่ก็ไม่แน่ชัดว่ามันเป็นฝันหรือความจริงอะไม่แน่ใจ แต่สิ่งที่ชัดอะคือมันได้ยินเสียงก่อนได้ยินเสียงเหมือน อะไรบางอย่างกระทบกับผนัง เลยอะตึง ตึง ตึงน้องเสียงอะไรวะ ก็พยายามจะหลีตามองว่านี่เป็นเสียงอะไร น้องก็เลยพยายามที่จะมองดู แต่ภาพที่เห็นอะเหมือนเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอะ แล้วก็เหมือนแบบกำลังจะเอาหัว ชนกับกำแพงข้างหน้าเลย
ครับ
ปึ้ง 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 ปึ้งแล้วก็ไม่ดูทีท่าว่าจะหยุด นี่น้องผมก็เลย เฮ้ยอะไรเนี่ย ห้องแฟนเราก็อยู่นี่แล้วตรงนั้นคืออะไร
อืม
แล้วที่สังเกต คือน้องผมว่าเห็นเป็นเงาดำๆแต่เป็นผมน่าจะเป็นผู้หญิง ซึ่ง อันนี้ผมขอคั่นว่าสิ่งที่ผมเห็นตามน้องอะคือเป็น ผู้หญิงเลยผมยาวแบบ ถึงกลางหลังเลยอะ
ครับ
แล้วหน้าตาเขาซีดเซียว แล้วก็เหมือนแบบเขามีเลือดตามตัวอะไรสักอย่างเหมือนไม่รู้ไปทำอะไรมา ผมก็บอกว่าเอ้ยเห็นแบบนั้นว่ะน้องเออน่าใช่เพราะว่าน้องคือตอนนั้นมันมืดมากแต่เห็นประมาณนี้
ครับ ครับ
ทีนี้ระหว่างที่เขาหัวชนกับกำแพงปึ้งปึ้งปึ้งสักพักหนึ่งแล้วเขาเหมือนอะไรก็ไม่รู้เหมือนเขารู้ว่าน้องผมอะรู้ว่าเขาเห็นเขาอะ เขาเลยหันกลับมา และ เหมือนคอเขาจะหักเลยสักอย่างอะแล้วเขาก็คลาน
เออ
มากับพื้น
คาน โอ้
คลานกับพื้นแล้วหัวเขาอะมันเหมือนโขกกับพื้นไปด้วยอะ พื้นข้างล่างอะปึกปึก
โอ้คานไปด้วยหัวโขกไปด้วย
ปึก ใช่เพราะเหมือนคอเขาน่าจะหักอะไรสักอย่างอะ
โอ้โฮ ครับ
แล้วก็คลานมาหาน้องผม
อื้อฮือ
ซึ่งน้องผมก็เหมือนตอนนั้นตัวมันเกร็งไปแล้วล่ะมันกลัวมันขยับอะไรไม่ได้แล้วอะไม่รู้ว่า
อืม
โดนอำหรือเปล่า ทีนี้ ระหว่างที่น้องผมกำลังคิดว่า จะเอายังไงดีจะสวดมนต์บทไหนดีคิดอะไรไม่ออกแล้ว ในระหว่างนั้น พี่ผู้หญิงคนเนี้ยเลี้ยวกลับเลี้ยวไป เลี้ยวไม่มาถึงตัวน้องแต่เลี้ยวไป ที่สิ่งที่น้องผมเห็นนะเลี้ยวไปที่อ่างอาบน้ำที่น้องไปอาบน้ำเมื่อคืนนั้น แล้วก็ หายเงียบไป
ครับ
แล้ว ทิ้งความงุนงงให้น้องว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นและเมื่อกี้คืออะไร แล้วน้องผมก็เลยนอนไม่หลับทั้งคืนเลยจนถึงเช้า
อืม
จน บอกแฟนว่า กลับบ้านเถอะไม่ไหวละ แฟนก็มองหน้าก็เลยรู้เลยว่าเออคงไปเจออะไรมาแน่เมื่อคืนนี้ ก็เลยรีบเก็บของขับรถกลับเลย แล้วก็เล่าให้แฟนก็ฟังจน แฟนก็ไปแบบ ไป search ในกระทู้ในอินเทอร์เน็ตในกระทู้พันทิปอะว่า มัน มีประวัติอะไรไหมอะไรเงี้ยจน หาเจอว่าห้องนี้เลย703เนี่ย
อืม
มีฆาตกรรม คือเขาเหมือนแบบแฟนทะเลาะกันอะ แล้วก็ฆ่ากันตายในอ่างน้ำนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีการทะเลาะกันไม่รู้มีการเอาหัวโขกอะไรกันอันเนี้ยไม่มั่นใจ แต่คิดว่าน่าจะมีการทำลายร่างกายกันคือ เท่าที่น้องผมอะไป สอบถามคนที่มีเซนส์เป็นอาจารย์ของน้องเขาอีกทีนึงอะ เขาก็เหมือนคล้ายๆเขาก็เห็นทางในของเขาอะว่า มันเหมือนเขาพยายามจะสื่อสารให้น้องรับรู้อะถึง อารมณ์ความรู้สึกเหตุการณ์ใน วันนั้นๆน่ะ ที่เขาเกิดขึ้นเขาเกิดขึ้นอะไรกับเขาบ้างอะ
อืมใช่ใช่
เช่นที่การหัวเราะกัน การทะเลาะกัน การที่เขามีอะไรกันแล้วก็รวมไปถึงเขาก็มาแบบไม่รู้สักทีอะก็เลยมาให้เห็นเลย
อืมเหมือนทำให้ดูว่าเขาเจออะไรกันบ้างไปลงล็อกเขาพอดี
อืม ใช่คงเป็นแบบนั้น
ไปลงล็อกเขาพอดีแล้วก็มีข่าวออกจริงๆด้วย
ใช่ใช่ครับมีเขาจริงๆด้วยซึ่งน้องผมไม่รู้ ไปรู้ก็เมื่อตอนที่ไปเจอแล้ว
คุณได้ย้อนกลับไปนิดนึงแล้วไอ้ที่บอกว่าขึ้นมาแล้วได้ยินเสียงชงเช้งของห้องอะไรอื่นๆเนี่ยคือ
อืม
ก็คือเป็นห้องอื่นจริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคือ น้องผมเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วอะตอนหลังจากกลับมากินข้าวเสร็จแล้วอะกลับมา คือมีรถน้องผมจอดแค่คันเดียว ซึ่งมันแปลกมากๆว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งมันน่าจะเป็นวันที่คนเยอะมากๆแต่โรงแรมนี้ไม่มีคนเลย
เออ อ้าวแล้วห้องที่อะไรวะนั่นน่ะเสียงอะไร
ใช่ใช่น้องก็เลยยังงงอยู่ว่าอะเขาคงอาจจะไม่มีรถส่วนตัวมามั้งก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากก็เลยปล่อยผ่านไปจน มารวบรวมแบบ ความคิดกันว่าคงเจอจริงๆนั่นแหละ
อุ้ยเราไม่ใช่เจอแค่ไอ้ในห้องด้วยนะมันจะรวมถึงห้องอื่นๆในชั้นนั้นด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วพอมาคุยกับผมแล้วก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ location ที่เพื่อนส่งให้เป็นที่เดียวกันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
เอาสุดท้ายใช่ไหมได้ไปสืบหาไหมว่าใช่ที่เดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยครับเพราะว่าเพื่อนก็ไม่ได้ติดต่อกันแล้วเพราะว่าที่เพื่อนเล่าให้ฟังมันก็อีกอารมณ์หนึ่งบอกว่าเป็นที่ดีมากคนไปเข้าพักเยอะมาก
โอ้ไม่ใช่แล้ว
ไม่รู้ไปหลงที่ไหนเหมือนกัน
ไม่น่าจะใช่แล้วน่าจะผิดแล้วฮะเรื่องนี้ โอ้โห
ใช่
โอ้โหน่ากลัวน่ากลัวไอ้มันน่ากลัวตรงที่ว่า
<chuckles>
คานมาแล้วหัวโขกพื้นปกปกปกไปด้วยว่าเพราะว่าเหมือนคอเขาหักเนี่ย ถ้าผมเจอแบบนี้นะ
ใช่ <chuckles>
3 วันนะฟื้นวันที่สี่ ผมคงสลับไปเลยสลบไปเลยฮะ โอ้โหการเจออะไรแบบนี้คุณเต้มัน
<chuckles>
เจอธรรมดาก็น่ากลัวแล้วนะครับอันนี้คือคานเข้ามาแล้วก็แบบเหมือนโขกพื้นคอหักโอ้โหมันอย่างกับไหนเนี่ย
ใช่
เหมือนในภาพยนตร์นะคุณเต้
ใช่ซึ่งน้องผมไม่ชอบดูหนังอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นคนกลัวแต่เขากลับมาเจอของจริง
โอ้โห โอ้โห
<chuckles>
โอ้โห แล้วทุกวันนี้เขาก็ยังคงเห็นอะไรแบบนี้อยู่ไหมฮะน้องเต้
ก็มีบ้างประปรายครับมีบ้างประปรายก็ยังมีเรื่อยๆแล้วแต่จะไปเจอแต่เขาชอบไปเจอแบบประสบการณ์ทะเลเยอะเพราะเขาชอบไปทะเล
อ๋อ ไปทะเลชอบไปทะเลก็จะไปเจออยู่ทะเลแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขา
<chuckles>
โทรมาเล่าให้กับคุณเต้ฟังคือคุณเต้สามารถเห็นภาพแบบเดียวกับที่น้องเห็นได้เลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับมันจะเป็นภาพเห็นตามที่เขาเห็นได้เลยเหมือนวันนั้นที่เขาไปเลย
อ๋อ มันเชื่อมกันมันเชื่อมกัน
มันเชื่อมกันใช่ครับแปลกดี
เออ แปลกมากแล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของพี่น้องนะด้วยสายเลือดที่มี เลือด เหมือนกันนะครับคุณเต้มีอะไรฝากไหมฮะ
ครับ
ในค่ำคืนนี้
ก็เป็นช่องทาง
ฝากเพจฝากช่องหน่อยครับ
เพจพลังใจดูดวงครับ
ครับ
ติดตามได้เลยทั้ง Facebook YouTube TikTok ติดตามได้เลยครับ
ครับ ก็ชื่อเดียวกันเลยพลังใจดูดวง
ใช่ครับเพิ่งจะลงประจำราศีประจำวันเกิดไปการงานการเงินความรักมีครบไป รับชมได้เลยครับ
แล้วก็อยากจะสอบถามแนะนำหรืออะไรก็ทักหาคุณเต้ได้เลยนะ คุณเต้
อ้าวเสียงมันหายครับ
เอาหายเลยฮะขอบคุณมากครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับคุณเต้
ครับสวัสดีครับ
ไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ